ครับ สวัสดีครับวันนี้จะแกะกล่องนะครับ รีวิวตัว TP-Link นะครับ Archer เอ เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับ อันนี้จะเป็น Wi-Fi หก Router นะครับ เป็น Wi-Fi มาตรฐานใหม่เลย อันนี้ก็จะเป็นตัวที่ผมไปร่วมกิจกรรมมานะครับ เดี๋ยวอันนี้ผมจะแจ้งรายละเอียดให้ตอนท้ายนะครับ ก็ราคาตอนนี้อยู่ที่ประมาณ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ เดี๋ยวเรามาดูตัวกล่องกันก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรุ่นของเขานะครับ อันนี้ใช้มาตรฐาน เอ เอ็กซ์ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ Dual Band เป็น Wi-Fi หก Router นะครับ ชื่อของมันก็เป็น Archer เอ เอ็กซ์ ยี่สิบ นะครับ ตัวนี้ก็ต่อยอดมาจากตัว เอ เอ็กซ์ สิบ นะครับ ตัว เอ เอ็กซ์ สิบ ตอนนี้ก็ราคาก็ลงมาละ ก็เหลือประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับ ตัวนี้ก็ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ อันนี้ด้านหน้าก็จะบอกฟังก์ชันของมันนะครับ ก็คือเรื่องของ speed Wi-Fi หกเนี่ยความเร็วก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือ Wi-Fi เนี่ยมันสามารถทะลุได้หนึ่งกิกเลยนะครับ แล้วก็การ Connect ต่างๆนะครับ มีระบบทำให้เราสามารถที่จะส่งข้อมูลนะครับ หรือว่าการจัดการข้อมูลได้ดีขึ้นนะครับ เรื่องของ ซี พี ยู นะครับ ก็ใช้ ซี พี ยู Quad Core ที่ค่อนข้างทน แล้วก็ความเร็วสูงนะครับ ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า กิก แล้วก็พอร์ตทั้งหมดที่อยู่ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็น Gigabit Port นะครับ ก็คือเป็นรองรับ หนึ่งพัน เมกทั้งหมดเลย แล้วก็รองรับตัว ยู เอส บี Sharing ด้วยนะครับส่วนการตั้งค่านะครับ เราสามารถที่จะใช้ทั้ง พี ซี หรือว่าใช้สมาร์ทโฟนนะครับ โหลดแอปพลิเคชันนะครับ ของเขาชื่อไอตัว Tether App เนี่ย เอามาตั้งค่า Wi-Fi router ของเขาได้เกือบทุกรุ่นนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นรุ่นหนึ่งที่เดี๋ยวเราจะลองใช้ตัวแอปพลิเคชันตั้งค่าดูนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหน้ากล่องนะครับ ด้านข้างก็จะประมาณนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ต่างๆ ซึ่งตัวนี้ก็รองรับทั้งหมดนะครับ ส่วนใหญ่ก็มาตรฐานนะ คิว โอ เอส Beamforming นะครับ ก็จะเป็นมาตรฐานของเราเตอร์ในในระดับกิกะบิตเนี่ย ก็ถือว่าอรองรับทั้งหมดในราคาที่ไม่แพงนะครับ ในกล่องก็จะมีอุปกรณ์ให้อยู่ประมาณ สี่ อย่าง ก็มีตัวเครื่องนะครับ มีอะแดปเตอร์นะครับ แล้วก็มีสายแลนแล้วก็มีคู่มือนะครับ นี้ก็จะเป็นด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะพูดถึงตัว Wi-Fi หกนะครับ หรือมาตรฐาน Wi-Fi ตัวใหม่นะครับ แน่นอนส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องของความเร็วนะครับ เหมาะกับเรื่องของสตรีมมิ่งนะครับ แล้วก็พวกคอนเทนต์ต่างๆที่อยู่ในปัจจุบันส่วนใหญ่มันก็จะใหญ่ขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์แบบ สี่ เค นะครับ เป็น วี อาร์ เอ อาร์ อะไรก็แล้วแต่นะครับ ตัวนี้ก็ เหมาะกับการที่จะใช้งานที่เป็น Wi-Fi หก นะครับ Target Wake Time นะครับ Target Wake Time ก็จะเหมาะกับพวกอุปกรณ์ ไอ โอ ที นะครับ มันจะทำให้อุปกรณ์เนี่ยสามารถที่จะ Standby หรือว่าช่วงที่มันไม่ส่งข้อมูลเนี่ย มันก็จะประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับ ส่วนการ Compat ก็แน่นอน คุณใช้ Wi-Fi ห้า Wi-Fi สี่ รุ่นเก่านะครับ บี เอ บี จี เอ็น เนี่ยได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็จะรองรับเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นรูปด้านข้างอีกด้านหนึ่ง ก็จะมีพวกสวิตช์ด้านหลัง อันนี้เดี๋ยวเราไปดูที่ตัวเครื่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น คิว อาร์ Code นะครับ ให้โหลดแอปที่จะมาตั้งค่านะครับ อันนี้จะเป็นด้านล่างก็น่าจะเป็นเรื่องของภาษาพวกมาตรฐานนะครับ serial เครื่องอะไรต่างๆนะครับ ด้านบนก็ประมาณนี้ ก็เดี๋ยวเรามาแกะกล่องดูอุปกรณ์ข้างในกันดีกว่านะครับ ว่า ราคา สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ มันได้อะไรบ้างนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูเลยนะครับ อ่ะโอเคเอามาแล้วนะครับ อืม มีประมาณนี้ เดี๋ยวผม ทำให้มันเรียบร้อยหน่อย ก็เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ในนี้มีอะไรบ้างนะครับ จะมีตัว license นะครับ อันนี้ก็คิดว่าคงไม่มีอะไร อ่ะดูในนี้ดีกว่า อันนี้จะเป็น Quick Installation Guide นะครับ แนะนำให้โหลดเป็น พี ดี เอฟ จากหน้าเว็บนะครับ พวกคู่มือเราจะได้เก็บไปเลย เราจะได้ไม่ต้องใช้อีกนะครับ ก็จะมีภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ญี่ปุ่น อะไรก็แล้วแต่ อ่า มีภาษาไทยนะครับ แน่นอน TP-Link เนี่ยก็ทำตลาดในเมืองไทยมาค่อนข้างนานนะครับ อันนี้จะเป็นเหมือน อ่า เรื่องของซอฟต์แวร์นะครับ ซอฟต์แวร์เวอร์ชันนะครับ ก็ไม่เป็นไร เรา เดี๋ยวเราใช้จริงๆเลยนะครับ นี่ก็จะเป็น คู่มือการตั้งค่าเบื้องต้นนะครับ ก็เขาก็แนะนำเรื่องของการเชื่อมต่อกับโมเด็ม ที่ใช้งานอยู่นะครับ แล้วก็โหลดแอปนะครับ แล้วก็ตั้งค่าตาม step เขาเลยนะครับ เข้าเว็บหรือว่า เข้าไปที่ตาม ไอ พี นี้นะครับ เรื่องของ password อันนี้น่าจะไว้ติดที่อุปกรณ์ แต่ว่าผมว่าถ้าเราตั้งค่าครั้งเดียวก็จบแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอุปกรณ์นะครับ เดี๋ยวดูในกล่องก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับ นี่ก็จะเป็นสายนะครับ สายแลน สายแลนตัวนี้เป็น อยากรู้ว่ามันเป็น Cat อะไร อืม ก็เป็น ไฟ อี นะครับ Cat ไฟ อี ก็รองรับ กิกะบิตนะครับ นี่ก็เป็น อะแดปเตอร์นะครับ อะแดปเตอร์ส่วนใหญ่ก็จะเป็น สิบสอง โวลต์นะครับ ตัวนี้ สิบสอง โวลต์ หนึ่งจุดห้า แอมป์ทั่วไปนะครับ ก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่าง โอเค นะครับ ออกไป เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวอุปกรณ์นะครับ มันก็จะมาด้วยความสวยงามก็ ทรงนี้เลยนะครับ ผิวที่เขาแปะพลาสติกมาส่วนใหญ่นะครับ ก็จะเป็นผิวมัน ส่วนตัวที่ไม่ได้แปะนี่ก็จะออกด้านๆ นี่ก็จะเป็นโลโก้ TP-Link นะครับ ด้านหน้ามี แอล อี ดี แอล อี ดี ก็จะมีทั้งสถานะบอกว่าเป็นเปิดปิด อันนี้ผมยังไม่ได้ดูคู่มือนะครับ ก็น่าจะเป็น Wi-Fi สองจุดห้า Wi-Fi ห้า กิก อะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูด้านหลังนะครับขอพับเสานิดนึง ก็เสาเป็นแบบถอดไม่ได้นะครับ เพราะงั้นเขาก็เลยต้องใช้วิธีหมุนไปพลิกไปพลิกมานะครับ เวลาจะดัดให้มัน ใช้งานตามตำแหน่งต่างๆ ไม่ว่าจะติดผนังหรือว่าจะวางกับพื้นนะครับ ก็ดัดเอา ทรงก็จะประมาณนี้ ดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็น อันนี้อะไร สวิตช์แบบ สวิตช์ปิดเปิด ดับเบิลยู พี เอส นะครับ แล้วก็ Wi-Fi ก็เข้าใจว่าปิดเปิด Wi-Fi ได้ด้วยนะครับ อันนี้สวิตช์รีเซ็ตนะครับ ก็ตั้งค่าโรงงาน อันนี้ปิดเปิดไฟ แอล อี ดี ก็ดีนะครับ ก็คือเนื่องจากไฟ แอล อี ดี มันอยู่ด้านหน้านะครับ เวลาเราวางแบบนี้ก็คือมันไฟมันอาจจะแยงตา ถ้าเกิดเราเราใช้งานกลางคืน ก็สามารถปิดเปิด แอล อี ดี ได้ด้วย นี่ก็จะเป็นช่อง ยู เอส บี ถ้าดูจากนี้ก็เป็น สองจุดศูนย์ แล้วก็ตัว แวน แลน มีให้ สี่ พอร์ต ทุกพอร์ตในนี้เป็นกิกะบิตรองรับ หนึ่งพัน เมกหมดเลย ตัวนี้ก็จะเป็นอ่าสวิตช์ สวิตช์แบบกดนะครับ ปิดเปิด อันนี้ก็ช่องเสียบ power นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็จะเป็น serial number password อะไรต่างๆ เอส เอส ไอ ดี นะ อันนี้ก็จะมีช่องที่สำหรับยึดกำแพง ก็เจาะน็อตแล้วก็ยึดกำแพงได้ อันนี้ก็จะมีขารองเวลาเราวางกับพื้นนะครับ มันก็จะ มีพื้นที่ให้เราระบายความร้อนนะครับ ระบายความร้อนด้านล่างทั้งหมดเลย ส่วนข้างๆไม่มีนะครับ ไม่มีช่องระบายความร้อน ก็เดี๋ยวเรามาต่อกันเรื่องของการตั้งค่านะครับ เดี๋ยวเราจะ ตั้งค่าการใช้งานแบบทั่วไปก่อน เดี๋ยวผมจะให้ดูในส่วนของตัวมือถือที่ผมใช้นะครับ ตอนนี้ผมใช้ตัว Galaxy เอส แปด ซึ่งซึ่งมันรองรับตัว Wi-Fi ทั้ง สองจุดสี่ ทั้ง ห้า กิกนะครับ อันนี้ผมใช้อินเทอร์เน็ตนะครับของ True นะครับ ก็ จับสัญญาณนะครับ ได้ทั้ง ห้า กิก แล้วก็ สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรา test speed นิดนึง อ่ะประมาณนี้นะครับ ก็คืออยู่ที่ประมาณสัก สองร้อย นะครับ สองร้อย เมกนะครับ อันนี้ขาดาวน์โหลดนะครับ แล้วก็ ขาอัปโหลดก็น่าจะอยู่ประมาณร้อยกว่าๆอันนี้เดี๋ยวให้ดูตัว Wi-Fi นิดนึงนะครับ ตัว Wi-Fi ตอนนี้ผมมี ที่เห็นเนี่ยจะมี เอ่อ To Home To Home นะครับ ตัวนี้จะเป็น เราเตอร์ที่ผมปล่อยสัญญาณ Wi-Fi มาจากตัวโมเด็มอีกอีกหนึ่งตัวนะครับ ก็คือของ True นั่นเองเหมือนกัน แต่ว่าอันนี้คือเราเตอร์นะครับ แต่ว่าตัวนี้คือโมเด็ม ตัว สอง จี สาม คิว เอ นี่คือโมเด็ม สอง จี สี่ สาม ห้า เนี่ยเป็นเราเตอร์ ปล่อยสัญญาณ Wi-Fi ออกมาอีกทีหนึ่งนะครับ ก็จะมีทั้งหมดประมาณ สี่ สี่ ชุดเนี่ยจะเป็นของ อ่า True ทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนอันนี้น่าจะเป็นของข้างบ้านนะครับ ตัวล่างสุด อ่ะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเปิดตัว TP-Link นะครับ เพื่อเอามาใช้งาน นะครับ หลักๆก็ถ้าทำตามข้อมูลของทาง TP-Link นะครับ ก็คือให้เราปิดโมเด็มก่อนนะครับ แล้วก็ต่อเอาสายสัญญาณจากหลังเราเตอร์ หรือว่าจากหลังโมเด็มนะครับ เอามาเสียบที่ ช่องนะครับ ตัวนี้นะครับ ช่อง แวน นะครับ ก็เสียบเข้าไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็ เสียบสายนะครับ สาย power นะครับ ตัวนี้คือสาย power นะครับ แล้วก็ กดสวิตช์นะครับ กดสวิตช์ตัวนี้นะครับ เปิดปิดนะครับ กดเข้าไปนะครับ ตอนนี้ตัวเราเตอร์ก็จะต้องทำงานแล้วนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ผมก็จะเปิดโมเด็มนะครับ จริงๆแล้วมันก็คือการเปิดเราเตอร์ของตัว อของ True นั่นเอง แล้วก็เดี๋ยวมันจะปล่อยสัญญาณเข้ามาที่ตัวนี้นะครับ ทีนี้ในช่วงนี้เราต้องดาวน์โหลดแอปนะครับ ก็ใช้แอปนะครับที่ชื่อว่า Tether App TP-Link นะครับ ก็ search จากคำว่า TP-Link ก็ได้นะครับ อ่า มันจะขึ้น TP-Link Tether นะครับ หรือ จะสแกนตัว คิว อาร์ ที่อยู่ด้านหลังกล่องนี้ก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะมี คิว อาร์ code นะครับ เดี๋ยวสแกนให้ดู ขึ้นมาแล้วนะครับ ก็กด อันนี้กล้องผมมันรองรับตัว คิว อาร์ ด้วย ก็จะเป็น Tether อ่า TP-Link Tether นะครับ เหมือนกันนะครับ อ่ะ ก็จะเป็นที่เดียวกันนะครับ ก็คือจะไปที่ Google Play Store นะครับ แล้วก็เราก็โหลดติดตั้งเลยนะครับ จะโหลดแบบ เองก็ได้นะครับ หรือว่าจะ ผ่านตัว อ่า คิว อาร์ ที่เขามีให้ก็ได้นะครับ อินเทอร์เน็ตในห้องนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณสัก สองถึงสามร้อย เมกนะครับ แต่ว่าตัวที่ผมใช้เนี่ยจะเป็น หนึ่ง กิกนะครับของ True อ่า อันนี้เข้ามาแล้วนะครับ ก็ ถ้าเข้าครั้งแรกนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ก็คือเขาจะให้ลงทะเบียนนะครับ ให้ลงทะเบียน นะฮะ แต่ว่าอันเนี้ย ต้องบอกว่าผมมีลงทะเบียนแล้วนะครับ เดี๋ยวเราใส่เข้าไปก่อน ผมใส่ข้อมูลลงไปแล้วนะครับ ก็ผมลงทะเบียนด้วยอีเมลนะครับ อ่า อันนี้เขาก็จะบอกว่าให้เราเพิ่มอุปกรณ์นะครับ ซึ่งตัว TP-Link ตัวนี้เป็นเราเตอร์นะครับ ก็เพิ่มไปเลยเราเตอร์นะครับ ติดตั้งเป็นเราเตอร์ เป็น wireless router นะครับ กดเชื่อมต่ออุปกรณ์นะครับ ซึ่งปกติแล้วที่ที่เราทำเมื่อกี้แหละ มันก็คือต้องทำในขั้นตอนนี้ แต่ว่าผมทำไปแล้วนะครับ ก็คือทำข้ามมาแล้ว ทีนี้เขาบอกว่าให้เชื่อมต่อ Wi-Fi ที่อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ เนื่องจากตัวสัญญาณเนี่ยต้องเปลี่ยนจากตัวนี้ให้มันเป็น Wi-Fi ซึ่งตอนนี้ Wi-Fi ของชุดนี้จะต้องมีขึ้นมาเนี่ยขึ้นมาแล้วนะครับ เป็น TP-Link เอ่อ สี่ เอฟ เก้าศูนย์ ห้า จี นะครับ เดี๋ยวผมจะ Connect ที่ตัว ห้าจี อินเทอร์เน็ตยังไม่พร้อมใช้งานแน่นอน เพราะว่ามันยังตั้งค่าไม่เสร็จ เชื่อมต่อแล้วเรียบร้อย จะเจอตัว Archer เอ เอ็กซ์ สองศูนย์ นะครับ หรือ เอ เอ็กซ์ ยี่สิบ ตัวนี้นะครับ ก็กดเข้าไป อ่ะ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เนื่องจากมันเป็นการ Connect ครั้งแรกนะครับ มันจะให้เราตั้ง Password ของการเข้าไปตั้งค่าตัว TP-Link ตัวนี้ เราก็ใส่ตัวใหม่ของเราไปเลยนะครับ เราจะได้จำได้นะครับ แต่ใส่แล้วต้องต้องจำให้ได้ด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับ ใส่ Password ใหม่เข้าไป กดสร้างนะครับ ก็ใส่สองตัวนะครับ กดสร้างเสร็จมันก็จะเข้าไปสู่การตั้งค่าอินเทอร์เน็ตตัวนี้ผมจะไม่เปลี่ยนนะครับ เนื่องจากวิธีการของ TP-Link เองก็คือให้ตั้งตามที่เขา recommend ก็คือหมายถึงว่าขึ้นอะไรมาก็ทำไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามันจะ auto อยู่แล้ว อันนี้ก็ขึ้นมาว่าตั้งให้ไม่ต้องการเปลี่ยน แม็ก ซึ่งอันนี้เขากดว่าแนะนำอยู่แล้ว อันนี้ให้ตั้งชื่อ Wi-Fi ซึ่งถ้าเราไม่อยากใช้ชื่อเมื่อกี้นะครับ คือ TP-Link สี่ เอฟ เก้าศูนย์ ห้า จี นะครับ คือถ้าเราไม่ใช้ตัวนี้ก็ได้ก็ตั้งใหม่ แล้วก็ตั้ง password ใหม่ แต่ว่าถ้าเรายังใช้ตัวเดิม อันนี้ผมเลือกใช้ตัวเดิม ก็คือจะเป็น TP-Link สี่ เอฟ เก้าศูนย์ แล้วก็ password ตามนี้กดถัดไป อันนี้เหมือนกัน ห้า กิกก็กดถัดไป มันก็จะขึ้นว่าสรุปการตั้งค่าก็จะประมาณนี้นะครับ สี่ กิกจะชื่อ เอส เอส ไอ ดี นี้ password นี้ ห้า กิกตัวนี้นะครับนำไปใช้ เสร็จแล้วก็รอสักครู่ตอนนี้ขั้นตอนเชื่อมเครือข่ายก็เชื่อมต่อ อันนี้จะกลับไปที่การเชื่อมต่อเหมือน Connect ที่ Network ปกติแล้ว ตอนนี้ผมเข้าใจว่ามันใช้งานได้แล้วนะครับ ก็ต้องเข้าไปดู ตอนนี้มันเป็นตัวอินเทอร์เน็ตของ True นะครับ อันนี้ของ True นะครับ ของ TP-Link อันนี้ของ True หมดเลย เดี๋ยวผมจะเชื่อมต่อของ TP-Link ซึ่งมันเป็นการตั้งค่าที่เมื่อกี้เรากำหนดไว้นะครับ ก็จะมีชื่อนี้นะครับ เป็น ห้าจี อีกชื่อหนึ่งก็จะเป็น สองจี แล้วก็ Password ซึ่งอันนี้ตัวเครื่องนี้มันจำไว้แล้ว มันก็ใช้งานได้แล้ว ทีนี้ตอนนี้ตัวเครื่องนะครับ Connect ที่ TP-Link ซี เอฟ ห้า จี นะครับ ผมก็จะทำการ test ตัวอินเทอร์เน็ตนะครับ test speed อ่า ตอนนี้สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตได้แล้วนะครับ เช็ค speed แล้วก็สามารถที่จะใช้อินเทอร์เน็ตได้แล้ว ก็คิดว่าการใช้งานเนี่ยทั่วๆไปก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันก็คือคุณจะได้อินเทอร์เน็ตนะครับ ขาอินเทอร์เน็ตเนี่ยเท่านี้นะครับ ดาวน์โหลดเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ อัปโหลดอยู่ สองร้อย กว่าๆ แล้วก็ถ้าเกิดไปเป็นตัวเอ่อ Connect ปกตินะครับของ ของตัวโมเด็มนะครับของ True เนี่ยของผมจะอยู่ที่ สองร้อยสิบแปด นะครับ อันนี้คือ Connect ที่ตัวโมเด็มตรงๆ ส่วนอุปกรณ์ตอนนี้ผมยังไม่มีตัว Wi-Fi หก นะครับ ก็ Wi-Fi หก เนี่ยก็จะรองรับพวกมือถือรุ่นใหม่ๆ อย่างเช่น iPhone สิบเอ็ด Samsung Galaxy เอส ยี่สิบ หรือ Note สิบ อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเครื่องของผมที่มีอยู่ตอนนี้ Galaxy เอส แปด ตัวนี้ไม่รองรับก็ยังไม่สามารถที่จะ test Wi-Fi หก ได้ ก็ขอสรุปสำหรับตัว TP-Link ตัวนี้นะครับ หลังจากที่ได้ลองนะครับ ก็คือ หนึ่ง นะครับ ใช้ตัวแอปพลิเคชันนะครับ ในการตั้งค่าก็ถือว่าใช้ง่าย เท่าที่ลองจับสัญญาณดูนะครับ ก็ค่อนข้างเสถียรนะครับ ก็คือ Wi-Fi วิ่งเท่าไหร่ก็เท่านั้นเลย ไม่ได้มีขึ้นลงอะไรแบบหวือหวา แต่เนื่องจากตัว Wi-Fi หก ที่ผมยังไม่มีอุปกรณ์อะไรที่รองรับ Wi-Fi หก ยังไม่สามารถที่จะ test ได้ว่า Wi-Fi เนี่ยมันแรงเท่าไหร่ ส่วนของตัว TP-Link ตัวนี้ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่บริษัท TP-Link นะครับ หรือว่าซื้อช่องทางออนไลน์ของ TP-Link ก็ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้ขายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ สำหรับ TP-Link นะครับ ที่ผมไปร่วมกิจกรรมมานะ คือตัวนี้ผมได้มาราคาพิเศษ แล้วก็เอามารีวิวให้ให้ชมนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับก็ติดต่อ TP-Link นะครับ ใครมีคำถามสามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปก็ได้นะ หรือว่าจะสอบถามไปที่ TP-Link Call Center ก็ได้ โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ใครมีคำถามก็สามารถฝากไว้ที่ใต้คอมเมนต์ ถ้าใครชอบนะครับ ก็กดติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจ ผมก็จะมีอุปกรณ์ใหม่ๆ หรือว่าอุปกรณ์อื่นๆที่ราคาไม่แพงมากใช้งานได้ดี จะเอามารีวิว เอามาแชร์ให้ฟังนะครับ ในฐานะเป็นคนใช้เหมือนกัน ไม่มีสปอนเซอร์นะครับ แล้วก็จะไม่มีคนสนับสนุนนะครับ ก็เอามารีวิวในฐานะผู้ใช้งาน แล้วก็ใช้ดีก็จะบอกว่าดีนะครับ ใช้ไม่ดีก็คงต้องบอกว่าไม่ดีจริงๆ เพราะนี้เราจ่ายเงินซื้อมารีวิวเอง เอามาใช้เอง โอเคครับ สำหรับวันนี้ก็คงมีเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ